เส้นพี่แข็งมากเลยนะคะ
ฮะ
ไม่ค่อยนวดเหรอคะพี่
อืมเป็นครั้งแรกของผมอะครับ
อุ้ยพี่ต้องนวดบ่อยๆนะคะเส้นมันจะได้คลายจะได้สบายตัวนะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะบ้านพี่อยู่แถวไหนคะเนี่ย
ผมอยู่แถวบางกะปิอะครับ
โอ้มาไกลเลยนะบางนาเลยค่ะอีกนิดนึงสมุทรสาครแล้วค่ะหนูถือว่านวดดีไหมพี่
เหมือนเหมือนเจ็บแต่ว่ามันสบายตัว
เออพี่มีแฟนหรือยังคะเนี่ย
<laughs> ยังเลยครับ
ก็คือหนุ่มโสดใช่ไหมคะพี่ตอนนี้
โสดครับผม
พี่นวดพิเศษไหมคะ
พิพิเศษนะฮะ
special หน่อยอะค่ะ
เออ
นะพี่นะช่วยหนูหน่อยเถอะ
อืมมันจะดีเหรอครับ
ก็มันก็ต้องลองอะค่ะนะพี่นะ
แต่อย่างนี้มันก็สบายนะฮะ
มันอันนั้นสบายกว่าค่ะสบายแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็แบบบางคนถึงจะติดใจเลยเลยค่ะ
ลองลองลองก็ได้ครับ
พิเศษนะพี่เนาะ
อ่าพิเศษครับพิเศษ
งั้นพี่พี่ลุกขึ้นเลยค่ะพี่เตรียมตัวเลยนะคะ
อ๋อฮะฮะ
เดี๋ยวหนูจะไปเตรียมของ